สวัสดีครับ ผมออยนะครับฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับนายกฤษมิคาลเศรษฐ์เหมลักษ์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้นะครับที่ผมเชื่อว่าทุกท่านอยากรู้และไม่เคยรู้นะครับคือ ปลาดุกนะครับจะอยู่ในสภาวะขาดน้ำนะครับในพื้นที่ไหนได้เวลาเท่าไหร่นะครับคลิปนี้นะครับเราจะทำคลิปมาเพื่อเป็นเขาเรียกว่าวิชาทานนะครับอาจจะดูเหมือนจะทารุณ สัตว์หรือเปล่าแต่ผมมองว่าอันนี้คือเป็นคลิปที่เราสามารถให้ความรู้เพื่อที่จะให้นะครับเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงปลาอยู่นะครับรู้ว่ามันจะขาดน้ำนะครับในพื้นที่ยังไงเวลาเท่าไหร่นะครับเราถึงจะเอาได้ทันนะครับ เราจะมาปรับใช้นะครับเราจะมาปรับตัวได้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สภาวะที่1นะครับสภาวะที่1ถ้าปลาดุกนะครับขาดน้ำโดยการที่กระโดดลงมาจากบ่อนะครับแล้วมาตกอยู่ในที่ ปูนซีเมนต์นะครับ สภาวะนี้นะครับ ถ้ามีแดดหรือไม่มีแดดก็ตามนะครับจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับตอนแรกนะครับปลานะครับจะมีเมือกจะคายเมือกมานะครับพอมันตกมาใหม่ๆมันก็จะคายเมือกเพื่อลดแรงเสียดทานนะครับ สภาวะที่2คือตัวมันจะแห้งนะครับตัวมันจะแห้งแต่เขาก็ยังหายใจอยู่นะครับปลาดุกจะมีลักษณะพิเศษก็คือเขาเรียกว่าเดนไดนะครับอยู่ตรงข้างเหงือกนะครับซึ่งสามารถนะครับดูดออกซิเจนจากอากาศไปใช้ได้เลยนะครับปลาปกตินะครับจะต้องดูดออกซิเจนนะครับในน้ำเท่านั้นนะครับแต่ปลาดุกมีอวัยวะพิเศษนะครับที่สามารถนะครับเอาออกซิเจนจากอากาศไปใช้ได้ด้วยนะครับ พอตัวมันแห้งนะครับหลังจากนั้นนะครับชั่วโมงที่2ถึงที่3เนี่ยเขาจะตกอยู่ในสภาวะขาดน้ำนะครับ แล้วทำให้ออกซิเจนเข้าไปได้น้อยขึ้นนะครับอวัยวะต่างๆนะครับทำงานไม่ได้ติดขัดนะครับทำให้เขาตายนะครับฉะนั้นคือถ้าอยู่ในพื้นซีเมนต์นะครับ ถ้าไม่มีแดด ความแห้งมันอาจจะแบบอาจจะช้าลงนะครับแต่ถ้ามีแดดก็จะตายเร็วขึ้นนะครับ สมมุติว่ามันตกลงมาอยู่สักประมาณชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงแล้วยังไม่ตายเราสามารถปล่อยเข้าไปได้ไหมได้นะครับแต่เขาจะเกิดความเสียหายในด้านผิวหนังนะครับอาจจะเป็นแผลนะครับ แบคทีเรียก็จะเข้าอาจจะป่วยตายนะครับ โอเคในสภาวะที่2นะครับสภาวะที่1ก็คืออยู่ในปูนซีเมนต์นะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าตกลงมาครึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรกลับเอากลับไปได้นะครับเอากลับลงไปในน้ำได้ใหม่ไม่เป็นไรเขารอดนะครับเขาอยู่ได้นะครับสภาวะที่2ก็คือดินนะครับดินที่แห้งๆไม่มีน้ำนะครับดินมันอาจจะตกลงอยู่ที่ดิน เราไม่ได้ปูพื้นคอนกรีตดินนะครับ ดินอาจจะหน่วงระยะเวลาได้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความร้อนหรือว่าด้วยอะไรคือมัน ไม่ได้ร้อนเหมือนซีเมนต์นะครับดินก็ 3-4 ชั่วโมงนะครับดินปกติไม่ได้เป็นถ้าเป็นดินทรายนี่ก็อาจจะแบบอาจจะน่าจะตายเร็วหน่อยนะครับเรายังไม่ได้ทดลองนะครับแต่ดินเนี่ย 3-4 ชั่วโมงแน่นอนนะครับสภาวะต่อไปนะครับสภาวะโคลนอยู่ในโคลนคนที่เก็บปลานะครับอย่างบ่อดินนะครับอย่างบ่อดินเก็บปลาไม่หมดยังเหลือปลาอยู่ในโคลนตมนะครับ สภาวะที่อยู่ในเนี้ยเขาจะอยู่ได้ 5-1 อาทิตย์ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความร้อนของน้ำอุณหภูมิของน้ำนะครับเพราะน้ำน้อยถ้าช่วงนั้นคือหน้าแดดเขาเรียกว่าหน้าร้อนจัดๆนะครับอุณหภูมิขึ้นสูงถึง 40-50 องศาปลาอยู่ไม่ได้นะครับปลาต้องตายนะครับฉะนั้นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำนะครับแต่ถ้าอุณหภูมิของน้ำไม่ได้สูงมากนะครับเป็นอาจจะเป็นหน้าหนาวนะครับอาจจะเป็นหน้าที่ปกตินะครับหรือมีร่มนะครับอันนี้เขาก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับอยู่ได้นานหน่อยอยู่ได้เป็นเดือนนะครับอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ สภาวะต่อไปนะครับสภาวะที่เขาเรียกว่าสภาวะจำศีล สภาวะต่อไปนะครับ เป็นสภาวะที่อยู่ในน้ำนะครับที่ไม่ได้กินอาหารจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับโดยปกตินะครับปลานะครับปลาดุกปลาหมอนะครับปลาช่อนนะครับกบนะครับเต่าพวกนี้คือจะมีสภาวะที่เขาจะไม่กินอาหารเขาเรียกว่าสภาวะจำศีลนะครับเขาจะกินอาหารน้อยมากนะครับด้วยอากาศเย็นนะครับหรือไม่มีอาหารนะครับสภาวะนี้จะอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องกินอาหารเลยนะครับโดยที่เขาไม่ขยับกินอาหารเขาจะนอนกกอยู่นิ่งๆนะครับอยู่ในดินอยู่ในโคลนนิ่งๆนะครับหรือว่าอยู่ในน้ำที่ไม่ได้กินอาหารเนี่ยเขาจะอยู่ได้เกิน3 เดือนนะครับแต่ด้วยพอเขาไม่ได้กินอาหารทำไมถึงอยู่ได้นะครับโอเคผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกก่อนเลยปลานะครับพอไม่ได้กินอาหารเขาจะดึงไขมันนะครับดึงไขมันมาใช้ก่อน ฉะนั้นท้องก็จะยุบก่อนนะครับ ท้องจะยุบนะครับพอสภาวะที่2พอไม่ได้กินอาหารต่อเนื่องนะครับอีกปั๊บต่อไปคือสันคอหรือเนื้อก็จะหายก่อนนะครับเขาจะดึงโปรตีนมาใช้ก่อนจากเนื้อจากกล้ามเนื้อนะครับสภาวะที่3นะครับ พอปั๊บตัวมันจะรีบหัวมันจะโตละสภาวะนี้ก็คือเขาเรียกว่าปลาอารมณ์ดีปลาอารมณ์ดีคืออะไรครับมีแต่หัว <laughs> หัวทั้งวันหัวเราะทั้งวันไม่ใช่นะครับถึงโป๊ะโอเคพอผอมนะครับ มีแต่หัวละหลังจากนั้นก็คือความเขาเรียกว่าภูมิต้านทานเขาจะต่ำโรคก็จะเข้ามาแทรกได้ง่าย อาจจะตายด้วยโรคด้วยนะครับด้วยความที่อ่อนแอด้วยนะครับ ฉะนั้นคือเขาจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนอยู่แล้วโดยประมาณนะครับถ้ามันไม่ได้กินอาหารเลยอยู่ในน้ำนะครับ นะครับแล้ววันนี้นะครับผมว่าคลิปนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับทุกท่านได้รู้แล้วว่าปลาดุกทนทานขนาดไหนอยู่ได้ในสภาวะขาดน้ำได้กี่ชั่วโมงยังไงนะครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปมันกว่านี้แน่นอนผมจะเอาเคล็ดลับหรือเรื่องอะไรที่คนไม่เคยรู้มาให้รู้นะครับเกี่ยวกับปลาดุกนะครับฝากนะครับ แฟนเพจหรือคนที่ติดตามนะครับใน YouTube กดไลค์กดแชร์นะครับผมว่ามันเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเพื่อยกระดับนะครับเกษตรกรไทยนะครับ เราจะเอาปลาไทยเนี่ยไปขายดาวอังคารกันพี่ติดตามชมนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ